สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บุญส่งพระเครื่อง ได้นำเหรียญของ เกจินะครับ ท่านหนึ่ง นี่คือหลวงปู่จื่อนะครับ วัดเขาตาเงาะ อุดมพรนะครับผม รุ่นนี้รุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเหรียญนี้เป็นเนื้ออะไรครับ เขาจะ สร้างผู้สร้างเขาทำได้ดีมากครับเขาจะมี ใบรายการติดมาด้วยครับ เป็นรายการที่ 13 เนื้อทองแดงมันปูครับ สร้าง 2,999 องค์นะครับเหรียญนี้ ดูด้านข้างในนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ อ้าวนี่ครับ ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ เหรียญนี้ ยังไม่ได้แกะซีลเลย นี่ครับเหรียญนี้ทองแดงมันปู ขึ้นลงสวยๆนะครับเหรียญนี้ ยิ่งมียิ่งรวยครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ออกลุ้งๆหน่อยนะครับเนื้อทองแดงมันปู ส่วนเลขโค้ด1792นะครับ เลขโค้ดตรงนี้ สวยงามครับ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่จื่อ สวยงาม ครับทองแดงมันปู ผิวลุ้งๆอย่างนี้เลยครับ ผมไม่อยากจะแกะซีลนะครับจับได้เป็นรอยมือไม่สวยนะครับ ลุ้งๆเลย ปู่จื่อวัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับ เหรียญรุ่น ยิ่งมียิ่งรวย จัดสร้างไม่เยอะครับรุ่นนี้ น่าเก็บสะสมเป็นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่จื่อ วัดชัยภูมินะครับ ส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนส่วนคลิปหน้าจะมีพระสะสมเหรียญไหนที่ ผมได้สะสมมาเรื่อยๆก็จะมานำเสนอให้ เพื่อนๆได้ชมกันอีกครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ